สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ขอนำพระสมเด็จมาให้ชมกันนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปรกโพธิ์นะครับ ของท่านเจ้าคุณสมเด็จโตนะครับ เป็นพิมพ์หนึ่งที่หายากนะครับ แล้วก็ บรรดาเซียนๆไม่ไม่เล่นกันนะครับ เพราะว่า มีการสร้างน้อยนะครับ พิมพ์นี้สร้างน้อยหายากนะครับ ดูรูปภาพ องค์พระได้เลยนะครับเห็นไหมครับทุกท่าน มีความสวยนะครับ มีความฉ่ำนวลนะครับ ฉ่ำนวลเนื้อฉ่ำนวลนะครับ ผิว ผิวผ้ามีแคนไซต์ขึ้นเคลือบไว้นะครับ เป็นฝ้าจางๆ <coughs> เม็ดมวลสารมีให้เห็น นะครับ เม็ดมวลสารฝังตัวอยู่นะครับ เม็ดมวลสารสีขาว มีรอยรูพุนปลายเข็มเป็นจุดเล็กๆ ดำๆเล็กๆนะครับ มามาขยายดูเนื้อกันครับ มีความฉ่ำนะครับ เห็นไหมครับ ฉ่ำ เส้นซุ้ม มีรอยปริให้เห็นนะครับ เส้นซุ้มขอบเส้นซุ้ม รอยปริแยกให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ ขอบเส้นซุ้มรอยปริแยก ฝ้าจางๆ แคนไซต์เป็นฝ้าจางๆ เคลือบผิวผ้าไว้นะครับ นะครับ รอยปริตามเส้นสอบ เส้นเส้นซุ้มนะครับ มีเส้นแซมตามนั่นนะครับ ตาม แบบตามแม่พิมพ์นะครับ เส้นแซมสองเส้น ด้านหน้าพระพักตร์ มีเป็นผล เป็นรูปไข่นะครับ พระพักตร์รูปไข่ใบหูสองข้าง ใบโพนะครับ เห็นนี้เป็น ใบโพ พิมพ์ปกโพนะครับ ใบใบโพ อยู่ <coughs> เส้นกรอบบังคับแม่พิมพ์ มีนะครับ คมชัดนะครับ มีให้เห็นทั้งสี่ด้าน อันนี้รอย ยุบตัวรอยหลุด หายของเม็ดมวลสารนะครับ ตรงนี้ เนื้อฉ่ำนะครับ ฉ่ำนวล พระเก่าได้อายุนะครับ มีความฉ่ำแห้งฉ่ำนวลนะครับ ซอกแขนมีรอยปรินะครับ ซอกแขน ข้อศอกด้านในมีรอยปริให้เห็น เส้นสังฆาติ พาดลงมาถึง หน้าตักนะครับ ถึง ถึงฝ่ามือเลยนะครับ เป็นรอยปริอันนี้รอยปริรอยลานธรรมชาตินะครับนี่ ตรงเส้นซุ้มรอยปริรอยลานธรรมชาติตรงนี้ก็มีด้านนี้ก็มีนะครับ ดูด้านหลังครับท่าน ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ มีเม็ดมวลสารฝังตัวอยู่นะครับ รูพุนปลายเข็มเป็นจุดเล็กๆๆๆมีให้เห็นทั่วทั่วทั่ว ทั่วองค์พระทั่วพื้นผิวนะครับ ตรงนี้เป็น เป็นรูพุนปลายเข็มที่เม็ดมวลสารหลุดไปนะครับ นะครับมีความฉ่ำนวลแห้งนวลนะครับ คราบแคนไซต์คราบฝ้าขึ้นคลุมผิวนะครับ เม็ดมวลสาร ที่ตำไม่ละเอียดนะครับพวกนี้เม็ดมวลสารตำไม่ละเอียดฝังตัวอยู่นะ ที่เม็ดสีฟ้าๆนี่เป็น บางคนก็บอกว่าเป็นหยกฟ้าหยกน้ำทะเลจริงๆผมว่ามันเป็นเปลือกหอยนะครับ เป็นเปลือกหอยที่บดตำบดไม่ละเอียดนะครับ แล้วก็ มาผสมเข้าไปในเนื้อพระนะครับ เป็นเนื้อผง ปูนเปลือกหอยนะครับ ความฉ่ำความนวลมีให้เห็นนะครับฉ่ำนวล หนึกนุ่มนะครับ ดูขอบข้างครับ ขอบข้างเป็นขอบ ถูกฝนมานะครับถูกฝนครับ ขอบข้างจะถูกฝนเนื่องจาก ไปทำน้ำมนต์หรือ เพื่อเข้ากรอบ ห้อยคอนะครับ อันนี้เป็น ตรงนี้เป็นหลุมนะครับหลุม รอยยุบตัวรอย ของมวลสารหลุดรอดหลุดหลุดหายไปนะครับ เป็นหลุมตรงนี้ก็เป็นหลุม รอยรูพุนจุดเล็กๆมีให้เห็นนะครับ อีกด้านหนึ่งครับดูอีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นเม็ดแดง เม็ดแดงพระซุ้มกอหักนะครับ เม็ดแดงนะครับ ถูกฝนขอบข้างนะครับเพื่อเข้ากรอบหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง หรือไป เอาผง พระไปทำน้ำมนต์ เหมือนที่โบราณเขาว่าไว้ครับ แต่จริงๆคิดว่าเพื่อเข้ากรอบเงินกรอบทองอะไรประมาณนั้นนะครับ มีความฉ่ำนะครับ ความฉ่ำนวล ดูด้านขอบขอบด้านบนครับ นะครับทุกท่าน สวยงามนะครับ ฉ่ำนวลสวยงาม ขอบด้านด้านล่างครับนี่ขอบด้านล่าง สวยไหมครับ พระแท้ได้อายุนะครับ หลังเรียบ พิมพ์ทรงมาตรฐานนะครับ ทุกท่านเห็นคราบ ฝ้าบางๆขึ้นปกคลุมไว้ผิวไว้นะครับอันนี้คือแคนไซต์นะครับฝ้าบางๆ คลุมผิวผ้าไว้ แคนไซต์บางๆสวยงามนะครับ ถ้าผ้าไม่ได้อายุจะไม่มีคราบฝ้าบางๆขึ้นเคลือบผิวไว้แบบนี้นะครับ เก่าได้อายุนะครับ ใบหน้ารูปไข่ ตามตำรานะครับซอกแขนรักแร้ซ้าย จะแหลมลึกกว่าด้านซอกแขนขวานะครับ ตำราของพระสมเด็จเลยนะครับ ให้ดูเนื้อพระนะครับ เนื้อพระมีความฉ่ำนะครับ เส้นซุ้มขอบเส้นซุ้มเห็นว่ารอยปริ รอยปริตามขอบเส้นซุ้มนะครับ พระองค์นี้ก็ ไม่ได้ใช้นะครับผมไม่ได้ใช้ผมเก็บไว้ เก็บไว้ ประมาณเกือบสิบปีแล้วครับพระองค์นี้ ได้มาเกือบสิบปีแล้วนะครับ ได้มาในสภาพนี้นะครับ ถูกฝนขอบถูกอะไรมานี่ครับ สมเด็จก็เล่นเขาบอกว่าเล่นแค่ชอบนะครับชอบก็เลย จับมานะครับพระองค์นี้ นะครับทุกท่านอันนี้เป็นรูรูพุนปลายเข็มนะครับจุดดำๆนี่คือรูรูพุนปลายเข็มนะครับ ตรงนี้รอยปิ รอยลานธรรมชาตินะครับ ปิลานธรรมชาติ บริเวณ ขอบ ขอบองค์พระนะครับเห็นไหมครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันเยอะๆกันทุกคนนะครับ ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ